ในที่สุดเราก็มาถึงเกาะนี้กันแล้วนะฮะ อืม เฮ้ย เกาะนี้เหมือนเรามาแล้วปะ อ้าวเรามาแล้ว อ้าวแล้วเราสะบัด อ๋อ เอ ซี เฮ้ย อี ซี เอ หนึ่งเหรอ เอ ซี เราก็ยังไม่ได้ไปดีมาเนี่ย เอ หนึ่งก่อน เอ หนึ่งเป็นเกาะปริศนา เอ ซี ล่ะ เกาะนี้เราเพิ่งไป สองอันนี้เราไปแล้วปะ เราน่าจะไปแล้วอันนี้ แล้วเราไปทำ quest ที่เหลือดีฟ้า มีให้เราไปเอาตานะ อ้าว เมื่อกี้ก็ไปจอดคุยแล้วอะ คิดว่าไปคณะไม่เจออะ เมื่อกี้เราก็ไปจอดคุยเอาตาแล้วนะทุกคนเฮ้ย
Hey.
อะไรกันวะเนี่ย ไปประชันหน้ากันเนี่ย ดีเหมือนกัน เฮ้ยมีโจรสลัดมามาอีกแล้ว ข้ามาขอรับตาจากพวกเจ้า เอามา
Hey.
เอาสิ
Hey.
โอ้คือเราแบบ เราได้แค่อะ เป็นเกาะของโจรสลัดนะฮะเราเพิ่งเป็น เด็กฝึกหัดไม่สามารถ เข้าเกาะนี้ได้นะ เราต้องไปเกาะอื่นก่อน เราต้องไปเกาะอื่นเพื่อดูภารกิจ ถ้าเราไม่ได้ลงเรือเราไม่สามารถดูภารกิจได้ไง เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยเฟี้ยวสำหรับ คนที่เพิ่งเล่นเท่าไหร่ โอเค เราได้ตามาแล้วนะฮะ นี่เหรอ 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 เอาให้หมด เอาให้หมด อืม ใช่เราลืมเราลืมไปตกปลานี่ว่า ลืมมาดูปลาว่าเกาะอะไรตกอะไรได้มั้ง อืมต่อไปเราจะไปทำภารกิจของใคร ภารกิจของคนที่สอง อ๋อไปหาคุณป้านะ สมุดแล้วก็ไปหาเจ๊แก่ เจ๊แก่อยู่เกาะปริศนาค่อยไป ตาลุงบอกให้ไปตกปลาทำข้าว การขี้หมู อันนี้เราเราว่าเราน่าจะส่งไปแล้วดิ แว่น อ๋อ อ๋อบางคนเรามันมันต้องข้ามเลยอะ ทำไมกัน โอเคแล้วเรา อืมเราจะกลับบ้านก่อนแล้วกัน ฟอบบ้านไปเอาขี้หมู ฟอบทาเวล มีตังค์เยอะไม่เป็นไร ย่นระยะเวลานะ เพื่อเพื่อเจอโจรสลัดนั่งอีกไง เราก็จะไปดูด้วยวิธีทำข้าวผัด ว่าเราขาดอะไรบ้าง แล้วคิดว่าต้องไปคุยกับน้องแน่เลย ยังแน่นอนคนสุดท้ายต้องเป็นน้อง นี่ไงคนสุดท้าย เสร็จ เธอเหมือนเราเป็นผู้ชายอะ เราก็เป็นผู้หญิงนะเว้ย เรายังคับไปที่ตั้งรูปไม่ได้เลยจะให้เราคับให้นี่แล้ว ขัดไข่ใช่ไหม เออเราไข่ไข่ไม่หมดเราจำได้ แต่แค่ไม่มี นี่ทันตะวันเฉยๆทันตะวันเจ้าอยู่ไหน เราไม่ได้ปลูกทันตะวันหรอ แต่ว่าเราทำน้ำยาได้แล้วนี่ ใช่ไหม ถ้าจำได้ เอาน้ำยาอยู่ในนี้ โอเค ทำน้ำยาได้แล้วตอนนี้เราก็ครับ ไข่ ตอนนี้ก็เหลือ โอเค ตอนนี้เราก็มีเหตุผลที่จะต้องไปเกาะนู้น เพราะว่าเกาะนู้นมีต้องส่งภารกิจถึงสอง สองที่ในคราวเดียวกันนะ มันว่าข้าวสารจะหมด แต่ซุปสลัดเราก็ยังอยู่ <laughs> โอเค โอ้ ทำอย่างอื่นกินเยอะๆ ตอนนี้เราก็แค่ไปเอาขี้หมูนะ เอานอนก่อนดีฟ้า นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ออกเดินทางเลย เราจะยังไม่เก็บผักนะ เราจะออกเดินทางแบบ ถึงอยากจะอยากเก็บก็เถอะ แต่เราจะไปเก็บเอาขี้หมู เนี่ย ขี้ออกมา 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 เอาไป โอ้ได้แล้วบลูเบอร์รี่ red berry red berry เราได้ขี้หมูหนึ่งก้อนแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราจะออกเดินทางต่อแล้ว แต่เราจะกลับขึ้นเกาะนู้นก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรามีที่ที่ต้องไปเกาะนู้น อืม พอเราไปเกาะนู้นเสร็จเราค่อย วกวน ไปอีก ไปอีกภารกิจหนึ่งนะ เอาเคสไปส่งก่อนนะ <laughs> เรายืมเออลืมไปดูเลยว่าตาลุงนั่นมันให้เราตกปลาที่ไหน ถ้าเกิดให้เราไปตกปลาที่ที่เราไปแล้วนี่โคตรเสียดายเลยนะ
おはよう。
เอาเข้าไปเป็นไง โอ้โห กินแต่ละอย่าง สักตับไหมสักตับไหม คือสั่งของกินแต่ละอย่างนี่โอ้ เกินไปเปล่า เจ๊แกบอกให้เราอะไรนะ นะทุกคน เออเดี๋ยวขอดูเคสที่เจ๊แกบอกเรานะ ให้เราคราฟหรือว่าอะไรอะ อะไรนะนำจดหมายลับของอาคาไปที่ถ้ำลัก และไอ้ถ้ำลักนี่มันอยู่ตรงไหน ฮะหืม ไอ้ถ้ำลักเนี่ยมันอยู่ไหน อ่ะคอย คือเราไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยอยู่แล้วไงปุ๋ยมันเลยเลยเยอะเป็นพิเศษไง เอ่อถ้ำลักเหรอ แถวนี้ไม่มีถ้ำเลยเหรอ เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็เจอพอเจอเดี๋ยวก็รู้อย่างนั้นนะ หรือเปิดดู อาจจะใช่ จดหมายนี่ไง ดูสิ ส่งจดหมายเขียนจาก เออใช่ใช่เหมือนว่าเราจะได้ชุดด้วยนะ เอ่อชุดเหรอ นี่เหรออ๋อ เท่ไปเลย ช่วงลดสีนะ เจ๊แกก็ไม่ เราไม่รู้เหมือนกันว่าให้เอาไปทำยังไง เก็บไปก่อน เดี๋ยวต้องเอา quest ไปส่งด้วยนะ ซุปเปอร์ยิกโอ้ เรา เราไม่เน้นเรื่องนะฮะ บ้าแก่เหรอ อ๋อไปตั้งที่บ้านนะ ถ้ำลักเหรอ มันมีด้วยเหรอเจ๊ ผมไปทุกซอกทุกมุมผมยังไม่เจอเลยนะ ผมก็มาเจ๊แล้ว ผมไม่รู้จริงๆไอ้ถ้ำลักกับเจ๊คืออะไร หรือว่าถ้ำของหมู่บ้านเราเหรอ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ แต่ก่อนนี้ดูยังไงก็ไม่มีถ้ำ ถ้ำแห่งความรักหรือถ้ำวะ อืมช่างมัน คุณชายมาแล้ว
Hmm. Oh. Hmm.
ออกมาแล้วคุณชายอ๋อ
Hmm.
แจกจ่ายรูปแลกกับตังค์โอเค คือเอามาให้เราเหมือนเราจะกลับต้องกลับบ้านแล้วมั้ง โอเคแค่เกาะข้างๆไม่เป็นไร ผมรอแป๊บนะ คือเราเลื่อนไปหาน้องแมวไม่ได้นะเราก็เหมือนกันว่าน้องแมวเราให้ทำอะไร แต่เราเอาแว่นไปส่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บแป๊บ quest คนสุดท้ายคืออะไร อ๋อล็อก โอเคเดี๋ยวเราไปหาน้องแมวกันนะ ไม่ใช่น้องแมวนะลูกพี่ตุ้ยหนุ่ย <laughs> ชื่อน่ารักอะ ลูกเพ่ อ่าชุดนี้ผมมันมันไม่เฟี้ยวบอกตามตรงชุดนะ เฟี้ยว อืมอยากได้ชุดนี้ดีกว่า ชุดสำหรับนักผจญภัย ชุดของนักเรือท่าเรือนะฮะ ลูกเพ่
Oh.
เอาแว่นไป ได้ชุดอีกแล้วนะ
Um.
แล้วก็ได้เพชรเพิ่มคือนาฬิกาให้กับเรามา ให้เราเอานาฬิกาไปให้เจ๊ก้อยอีกแล้วนะ ชัวร์เลยเห็นไหม จากการที่ให้เราเอานาฬิกาไปให้เจ๊ก้อย ได้เสื้อใหม่มาเราเพิ่งเปลี่ยนเสื้อไปเมื่อกี้ เสื้อนี้นี่ เฮ้ยให้กระเป๋าเรามาไหมปะ ให้เสื้อแล้วไม่ให้กระเป๋าเหรอ เกินไปเปล่า โอ้ให้เสื้อไม่ให้กระเป๋าแล้วกระเป๋าเป็น เอากระเป๋าตัวนี้ดีกว่าเอ้ย ไปหาน้องเรามี quest กับน้องแล้ว เราต้องไปคุยกับน้อง
Oh.
ต้นไม้อะไรแย้วอะ ยายขอให้เราปลานะ เราต้องไปหาลูกแก้วแก้วอยู่เกาะฝั่งนั้นโอเค เอาเราไปหาเจ๊แกก่อนดีกว่า โอ้ ถ้ามีม้าหรือจักรยานนี่น่าจะเร็วน่าดู เฮ้ยโย เอาไป <laughs> วิ่งตามเลยเอาเซ่ เซ่คิดว่าโคกคัดทันก็มา ไงล่ะ แค่นี้ก็ควบไม่ทัน เจ้าช่างอ่อนแอยิ่งนัก เจ๊ผมมาแล้วเจ๊เดี๋ยวเราไปตกปลาให้ตาลุงนั่นก่อนดีกว่า ค่อยเอาขี้หมูไปส่ง
Um. Hmm. Hmm. Ah? Hmm. Hmm.
ทานเหรอ เฮ้อ เป็นไงล่ะ เอาทานไป โอ้โหแค่นาฬิกามาใส่ทาน โอ้โห มา ก็ได้ก็ได้ รู้สึกเหนื่อยหน่อยๆ ต้องไปตกปลาก่อน ตกแล้วยังไม่ส่งนะเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วก็เอาไปส่ง ทำไมกระรอกพวกนี้มันชอบวิ่งตามเราวะ ว้าวชอบวิ่งตามเราวะ ปลดล็อกความ เฮ้ยทำภารกิจกับพี่ตุ้ยหนุ่ยเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ไหนดูซิร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไหม อ่า จริงด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็แค่ไปตกปลานะทุกคน บอกแล้วเกมนี้เราใกล้จะจบแล้วนะฮะ จบน่าจะเป็น เดือนสามนะฮะ แล้วก็เมษาเลยนะ <laughs> เกมนี้อยู่กับเราอยู่กับเราไปยาวๆเลยนะ ยังไงจ๊ะน้องขโมยครับ แต่ลุงนั่นมันจะกินอะไรแปลกๆจริง แล้วเราฆ่าไก่ฆ่าไก่ฆ่าหมูไม่ได้เราจะเอาเนื้อที่ไหนมาทำให้ ทำจริง เฮ้ยขาดแค่ข้าวเหรอ <laughs> ขาดแค่ข้าวเดี๋ยวเข้ามา ลุงลุงอยากได้ข้าวแล้วใช่ไหมได้ เดี๋ยวเราจะซื้อข้าวเผื่อเว้ย จะมีเท่าไหร่ผมจะเอาตังค์ฟาดซื้อข้าวนะ วันนี้เราต้องกินก่อนนะ นี่ครับปากกับมือ ซื้อข้าวนะ เจ๊ไม่ได้ขายข้าวมา เจ๊ วันนี้เจ๊เราทำธุรกิจกันรวยเลยนะเจ๊ ใครนินทา ใครนินทาเรานะ อ่า อุ้ย อุ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออครับข้าวเสร็จแล้วมา ลง มาแล้วลุง เตรียมตังค์ไว้ซะ
Um.
เออ โอ้ยได้เสียไหมวะ ให้เราไหมให้เรา ลุงแกก็รับซื้อของมาเยอะนะแต่ว่า เรายังขาย ไม่ได้นะ เราไปตกปลาดีฟ่ะ โอ้ไปให้เจ๊ก้อยอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปตกปลาก่อนดีฟ่ะ ถอยหลังสิพวก อะไรกันเนี่ย <laughs> มันไม่ยอมถอยหลังให้อ่ะ ก็ด้านข้างอ่ะ อ๋อเกาะจุดจุดนี่นะ เกาะจุดจุด เอาตัวเอาตัว ไปตกปลา อ๋อ ซึ่งจุดตกปลา เราต้องไปไปตรงจุดตกปลาแล้วกัน จุดตกปลา แค่นี้เราก็ไม่รู้จะเลี้ยงไก่ ยังไงแล้วนะ ยังจะสปอนไก่อีกล่ะ ไม่ใช่ ตกหล่นเกาะแน่นะ เออเรานอนก่อนดีฟ่ะ นี่ มาจุดตกปลาอยู่แต่ เดี๋ยวเจ๊แกมายืนอะไรตรงนี้ คงไม่ใช่บ้านเจ๊ใช่ไหม ถ้าบ้านเจ๊ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกัน มันจะเป็น ตัวการดำเนินชีวิตเจ๊ เฮ้ยเอาของมาส่งให้เจ๊ตรงนี้ได้ป่าวะ นะ ดูทรงแล้วน่าจะใช่ด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวเราหาที่ตกปลาก่อน ที่ตกปลา อ๋ออ๋อ เดี๋ยวเราคุยกับเจ๊ด้วยอยากจะรู้เหมือนกันเราส่งภารกิจตรงนี้ได้ไหม
Hmm.
โอ้ส่งได้ด้วย
Hmm. Hmm.
โอ้ส่งแล้วครับซื้อของตรงนี้ได้ ใช้ได้ อย่างอื่นเราต้องตกปลาก่อน เดี๋ยวเราตกให้หมดบ่อเลยนะ แมงปอหมด แมงปอหมดเหรอ ไม่ แมงปอหมดโอ้โห เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า